วันนี้เรามาดูรถครอบครัวกันนะครับ รถเล็กๆ ง่ายๆ พกของได้เยอะด้วยอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับกับตัว Honda HRV E Limited ปี สิบหก นะครับอ่าคันนี้นะครับเจ้าของเก่านี่คือแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ สภาพสวยดีไม่มีรอยเลยครับอ่าไฟก็สวยนะครับ ไม่มีรอยอะไรเลย ส่วนล้อนะครับอ่าไม่มีการเฉี่ยวชนทุกอย่างนะครับ สภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ กระจกก็เออกระจกข้างนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับอ่าสภาพคือใหม่กริบเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างนะครับ ข้างในก็กว้างนะครับ นั่งได้สบาย เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ ตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์ที่เป็นอ่าเป็นเป็นช่องแบบนั้นนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้างหลังกัน ส่วนข้างหลังนะครับก็นั่งได้กว้างนะครับอ่านั่งแล้วก็ไม่ได้เตี้ยนะครับ นั่งสบายเหมาะกับครอบครัวเล็ก ส่วนข้างหลังก็กว้างนะครับ ถ้าใครอยากเก็บเพิ่มก็สามารถที่จะพับเบาะลงไปได้อีกนะครับอ่าก็จะเก็บของได้เยอะขึ้นนะครับสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ ราคาถูกๆนะครับ